แต่ก่อนอื่นต้องอธิบายคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมก่อนว่า เวลาเขาพูดถึงหยก เอ บี ซี เนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
ต้องเข้าใจตรงกันว่า เอ บี ซี ไม่ได้หมายถึงคุณภาพนะฮะ
ครับ
อืม
เป็นการแบ่งตามการปรับปรุงคุณภาพ ด้วยความยากตัวนี้เนี่ยมันจึงเป็นที่มาของกันว่าในเรื่องของการตรวจตรวจสอบหยกจริงๆเนี่ยคงจะต้องมีการใช้เครื่องมือ ในตลาดเนี่ยหลังๆนะครับเท่าที่เจอเนี่ย C ล้วนๆจะค่อนข้างน้อย ที่เจอคือเขาจะเรียกว่า B บวก C
นะครับเอ่อ นอกจากหยกแล้วนะครับ มันจะมีวัตถุอื่นที่คล้ายหยก อย่างเช่นก้อนนี้ อ่าก้อนนี้อาจารย์
อืม
ก้อนนี้นะครับ
อืมอะไรอ่ะ <laughs> อืม
อืม ก้อนนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า มอลซิซิตเนื้อเนื้อเนื้อของหินที่เป็นเป็นเป็นแร่ตระกูลเดียวกับหยกว่าง่ายๆแต่ยังเราเราเราไม่ไม่ได้เรียกว่าหยก
อ๋อ
มันเป็นชื่อเฉพาะชื่อมันเป็นมาจากภาษาน่าจะภาษาพม่า
ครับ อืม อืม
มอลซิซิตเนี่ยจะเป็นเป็นเนื้อหินเฉพาะเลยว่าจะมีแร่เขียวนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นแร่เจไดต์หรือหรือกลุ่มในในแร่ตระกูลเดียวกัน กับแร่ดำชนิดอื่นปนกันอยู่ในเนื้อ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ character ของของตัวนี้เลย
มันมีไหมครับที่มอซิซิตกับหยกเนี่ยแบบที่คล้ายกันมากเลยมีไหม
มันมันไม่คล้ายเพราะจริงๆมันมันแบ่งกันด้วยด้วยรูปด้วยหน้าตาอยู่แล้วหน้าตาหรือหรือ
เนาะเออมันยังดูได้นะ อืมครับ
texture ของของเนื้อมันไม่เหมือนกัน
ยังดูไม่ยากใช่
เนื้อที่มันหินแม่เนี่ยที่จะเปลี่ยนเป็นเจไดเนี่ยมันก็มีเป็นโซนคือจริงๆมอลซิสซิสเนี่ยเวลาการเกิดนะฮะมันเหมือนกันเลยกับเจไดมันต่างกันตรงว่าหินแม่มัน
อ่า อ๋ออ๋ออ๋อ
หินแม่มอลซิสซิสเนี่ยมันไม่ได้มีมีแร่ธาตุหรืออะไรที่จะเหมาะสมที่จะเปลี่ยนไปเป็นเจได
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะเปลี่ยนไปเป็นแร่อื่นแร่ดำเอพิโดตโน่นนี่นั่นว่าไปใช่
สีเขียวสีเขียวก็คอสโมชอไป
มันอยู่ที่หินแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงหายากว่าหยกหนึ่งก็คือที่เราเห็นว่าขายกันเนื้อเป็นตันๆอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ทั้งก้อนเป็นเป็นเป็นเจไดหมดนะ
อืมอืมอืม อาจจะเจอแค่นิดเดียว
ทั้งก้อนอาจจะจะมีเจไดเป็นฟิล์มเล็กๆก็ได้
เออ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 
แล้วยิ่งถ้าเอาคุณภาพสูงเนื้อใสอย่างเงี้ยไอ้พวกพวกไอ้ไอ้อิมพีเรียลอย่างเงี้ยทั้งก้อนมีเส้นอยู่เส้นเดียวเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยราคาอยู่เส้นนั่นแหละ เจไดที่เนื้อสะอาดเนื้อเนื้อใส
อืม
กับมันจะต้องมีการเรียงตัวที่เป็นทิศเดียวกัน เพราะการที่เราเห็นมันเป็นเนื้อแก้วเนื่องจากว่าแร่มันเรียงตัวไปในแนวเดียวกันหมด
อืม
เวลาเราดูเข้าไปมันเลยทะลุเป็นลักษณะเป็นเป็นลักษณะ มันไม่มีความไม่เป็นเนื้อเดียวหรือความไม่เป็นเนื้อเดียวมันตัด ที่อย่างเงี้ยถามว่าเป็นเจไดทั้งก้อนอาจจะเป็นเจไดทั้งก้อนก็ได้แต่หนึ่งที่เราสังเกตเห็นไหมฮะเนื้อเกรน
อืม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 
หลากหลาย การวางตัวไม่เป็นทิศทางเดียวกัน
อืมอืมอืม
พอมันเป็นทิศทางเดียวกันปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้แสงที่มันเข้าไปเนี่ยมันกระเจิงออกมา มันกระเจิงมาก็เลยทำทำเราเราก็เลยเห็นว่าเออเนื้อมันตัด
อืม
แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราเห็นว่าเนื้อใสๆอย่างเช่นบางเส้นเห็นไหม
มาเส้นอะไรครับเงี้ยเงี้ยอ่าอ่าอย่างเงี้ยอ่า
บางเส้นก็ดูเป็นเส้นใสๆอย่างเงี้ยเออ ก็คือในเส้นใสๆเงี้ยก็จะเป็นโซนที่ อาจจะเป็นเนื้อค่อนข้างบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็เริ่มมีการเรียงตัวไปในทิศทางเดียวกันให้เราเห็นว่าธรรมชาติของเนื้อเขียวเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรที่เกิดง่าย
อ่าอ่าอ่า
มันถึงเป็นสาเหตุว่าทำไมหยกเนื้อเขียวถึงแพง
อ่าครับ
ยิ่งเขียวเสมอยิ่งแพง
ใช่
ยิ่งเขียวใสยิ่งแพง
มาก
ยิ่งอิมพีเรียลเลยนี่แพงสุดๆอย่างเงี้ย
สุดๆกำไรกำไรวงตะกี้นี่
ใช่ซึ่งเวลาประเมินก้อนเนี่ยเห็นเขาดูกันหนึ่งก็คือ เขาต้องใช้ไฟแล้วก็จิ้มแล้วเขาต้องประเมินแบบเขาต้อง imagine อะว่า
อืม ดูว่าเส้นมันเล่น
ว่าเนื้ออย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยทำอะไรกับมันได้บ้างเพราะอย่างที่บอกว่าคนที่ไปซื้อก้อนไม่ว่าจะเป็นพลอยสีหรือหยกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่แค่ตัวก้อนนะเป็น finish product แล้วมันออกมาเป็นอะไร
อืม ใช่
ยกตัวอย่างเช่นคนที่เขาไปซื้อก้อนทับทิมอย่างเงี้ยทำไมเขาถึงกล้าให้ก้อนนี้สิบล้าน ยี่สิบล้านเพราะเขาดูแล้วว่าก้อนนี้เนี่ยเวลาเขาดูเนี่ยหนึ่งเขาจะตีเลยว่าเจียได้ไซส์เท่าไหร่ เจียออกมาปุ๊บสีประมาณไหน ทำสดได้ไหมทำสดได้คือเหมือนสีอย่างเงี้ยเจียมาไม่ต้องเผาขายได้เขาจะประเมินได้เลยไหมว่าก้อนมันจะดูแบบด้านๆ
อืม
แต่เขาจะประเมินเขาส่องไฟส่องเนื้อส่องอะไรแล้วจะประเมินได้เลยว่า เม็ดเนี่ยทำสดได้ถ้าทำสดได้เขาก็ให้ราคาสด
อืม <laughs>
เขาก็กล้าให้สิบล้านแต่ถ้าเกิดเขาดูว่าเนี่ยเม็ดเนี้ยทำสดไม่ได้ต้องไปเผา
ครับ
เขาก็ให้อีกราคาหนึ่ง